วันนี้มาทำความรู้จักกับเมืองฉางโจวนะคะ ซึ่งเมืองฉางโจวจริงๆแล้วนะคะ เป็นอยู่เป็นเมืองที่อยู่ในส่วนสีแดงตรงนี้ค่ะ อยู่ข้างๆกับเมืองเซี่ยงไฮ้ภายใต้กับมณฑลเจียงซูค่ะ ซึ่งเมืองนี้นะคะจะห่างจากเซี่ยงไฮ้เพียงแค่ ห้าสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ซึ่งทำให้เมืองฉางโจวนี้นะคะ เป็นเมืองที่ค่อนข้างสำคัญ ในด้านการส่งผลิตภัณฑ์ทางเกษตรนะคะ ให้กับเมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะ เป็นเมืองที่ค่อนข้างดังด้านโรงงานแปรรูปสินค้าเกษตรกรรม และเป็นเมืองที่ค่อนข้างดังด้านสิ่งทอค่ะ ชายที่ดังของเมืองฉางโจวนะคะ ก็จะเป็นฉางโจว University กับอีกมหาลัยหนึ่งนะคะ เป็นโหไห่ University แต่ว่าเป็นฉางโจว campus นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เท่าที่พี่ดูมาเนี่ยฉางโจวอ่ะเป็นเมืองที่ดังด้านการศึกษาระดับปวช ปวส ค่ะ ส่วนด้านมหาวิทยาลัยนะคะอาจจะไม่ได้เด่นไม่ได้ดังเท่ากับเมืองอื่นๆนะคะ แต่เหมาะสำหรับนักเรียนที่ได้ทุนมาเรียนเมืองนี้นะคะ แล้วก็ได้เรียนในหนึ่งในสองมหาวิทยาลัยนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะไม่ได้ติดเมืองมากนะคะ แต่ว่าก็อยากที่จะมี option ในการเดินทางเข้าเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ สภาพอากาศของเมืองนี้นะคะ ก็ไม่ได้ต่างจากเมืองเซี่ยงไฮ้มากค่ะ ก็จะค่อนข้างเวลาฤดูร้อนนะคะ ก็จะร้อนมากๆ แต่เวลาฤดูหนาวนะคะ ก็ไม่ได้หนาวจนหิมะตกขนาดนั้นค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้กดไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย